สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันนี้จ้า ผงซักผ้า ตากผ้าในที่ร่มสำหรับตากผ้าในที่ร่มจ้า ใช้ดีดี เมื่อวานนี้เอาไปซัก บัดนี้ลืมเอาไปตากจ้า ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า เอ้า มันคือบ่เหม็น ทั้งอันใช้แบบน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบตากในร่มน่ะจ้า บ่รู้ว่าบ้านเรามีอยู่บ่เนาะจ้า แต่ว่ามีอยู่ขายที่ญี่ปุ่นจ้า มันจะเป็นแบบผงซักฟอกกับไอ้เครื่องไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะ แบบตากในที่ร่มน่ะจ้า คือดีแท้สำหรับเป็นแม่บ้านเราเนาะ ยากยาก จักสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จนลืมตากผ้าจ้า ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ายังบ่เหม็นอยู่ อย่าลืมไปหาเบิ่งเด้อจ้า มันมีแบบว่า ไอ้ผงซักผ้าสำหรับตากในที่ร่มน่ะจ้า มีแบบไอ้นั่นนำเดะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนำจ้า สำหรับตากในที่ร่มจ้ะ ลองไปหามาใช้เบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย